สวัสดีค่ะ หลังจากที่เรา เลือกที่จะมาทำธุรกิจสุขภาพแล้วนะคะ เรามาดูข้อมูลกันนะคะว่าบริษัทเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอให้เพื่อนตั้งใจฟังนะคะ ไม่เกิน 15 นาทีที่ต่อจากนี้นะคะ ที่เราจะได้รู้ทุกเรื่องนะคะ ที่จำเป็นเกี่ยวกับธุรกิจสุขภาพของเรานะคะ เริ่มต้นจากบริษัท Usana Health Science นะคะ เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2535 ค่ะ กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในด้านโภชนาการของเซลล์มนุษย์นะคะ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ New York Stock Exchange นะคะซึ่งเป็นตลาดหลักทรัพย์ชั้นนำของโลกเลยนะคะ Wall Street Journal เนี่ย ได้จัดอันดับ หุ้น Usana นะคะ เป็นหุ้นที่น่าลงทุนที่สุดในโลกนะคะ ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านดร.เมลอนเวนนะคะ ประธานและผู้ก่อตั้งบริษัท Usana Health Science นะคะ ท่านจบปริญญาเอกทางด้านภูมิคุ้มกันวิทยานะคะ และจุลชีววิทยา ดร.เมลอนเวนเนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาเซลล์ที่แข็งแรงของมนุษย์ค่ะ ก่อตั้งห้องแลบ Gold Laboratory นะคะ ซึ่งเป็น แลบที่วิจัยด้านเซลล์ของมนุษย์มากว่า 20 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ก่อตั้งมูลนิธิ Children Hungry Fund เพราะว่า บริษัทที่เรามั่นคงนะคะ ก็ต้องทำประโยชน์ให้สังคมด้วยนะคะ ซึ่งช่วยมูลนิธินี้นะคะ จะช่วยเหลือเด็กผู้ด้อยโอกาสทั่วโลกนะคะ ได้รับรางวัล ผู้ประกอบการยอดเยี่ยมนะคะ แห่งรัฐยูทาห์ของตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 ปี 2003 นะคะ แล้วก็รางวัล Albert Einstein Award ปี 2007 นะคะ ซึ่งรางวัลนี้ก็เทียบเท่าได้กับ รางวัล Nobel Prize นะคะ ด้วยวิสัยทัศน์ของท่านนะคะ ผมฝันถึงโลกที่ปราศจากความเจ็บป่วย ผมฝันถึงโลกที่ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ และครอบครัวยูซาน่าเป็นครอบครัวที่สุขภาพดีที่สุดในโลก ทำไมถึงบอกอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์กันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของยูซาน่าเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะ ตัวแรกคือเซลเซนเชียลนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเรานะคะ คือเซลเซนเชียลตัวนี้นะคะ เซลเซนเชียลตัวนี้นะคะ จะเป็นประกอบด้วยวิตามินเกลือแร่นะคะ ซึ่งและสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็มีเทคโนโลยี Intelligent นะคะ ประกอบด้วยวิตามินเกลือแร่เนี่ย 42 ชนิดทีเดียวนะคะ ซึ่ง เป็นเทคโนโลยีที่ใช้ผลิตนะคะ เซลล์พวกนี้แล้วทำหน้าที่อะไรนะคะ ดูแล หล่อเลี้ยงเซลล์นะคะที่บริสุทธิ์นะคะให้สารอาหารที่บริสุทธิ์แล้วก็ครบถ้วนนะคะแล้วก็มีการปกป้อง ช่วยป้องกันเซลล์เสื่อมจากการใช้ชีวิตประจำวันนะคะและมลพิษต่างๆที่เรานะคะได้รับนะคะ แล้วก็ซ่อมแซมช่วยให้การฟื้นฟูเซลล์เนี่ยที่เสียหายจากการทำงานนะคะได้ดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปคือ โปรฟลาโวนอล30นะคะตัวนี้จะเป็น อัลฟา นะคะเป็น ไบโอโปรฟลาโวนอยด์คุณภาพสูงสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะมีฤทธิ์เป็น สารต้านอนุมูลอิสระที่ดีกว่าวิตามิน C ถึง 20 เท่านะคะออกฤทธิ์มากกว่าวิตามิน E ถึง 50 เท่านะคะทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยขาวใสยิ่งขึ้นนะคะ ช่วยลดเรื่องของภูมิแพ้หอบหืดลด เส้นเลือดขอดอุดตันนะคะคอเลสเตอรอลลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงจากเซลล์มะเร็งเนื้อร้ายนะคะ ก็ทั้ง3ตัวนี้ที่ก็ได้ใช้ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะซึ่งปกติที่จะเป็นภูมิแพ้จนปกตินะคะก็ หายไปด้วยผลิตภัณฑ์ทั้ง3กระปุกนี้นะคะ สำหรับตัวต่อไปนะคะของเราก็คือตัวนี้นะคะเป็น CoQ 30นะคะเรียกว่า CoQ 30นะคะ ตัวนี้จะเป็นโคเอนไซม์ Q10 นะคะที่มี alpha lipoic acid นะคะ ในปริมาณที่สูงกว่าท้องตลาดนะคะแล้วก็ตัวนี้จะช่วยดูแลเรื่องของกล้ามเนื้อหัวใจไตปอดตับนะคะผลิตจากบีทรูทนะคะแล้วก็ช่วยลดความดันโลหิตสูงช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงอ่อนเยาว์นะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของการออกกำลังกายนะคะท่านใดที่ชอบออกกำลังกายตัวนี้จะช่วยได้ดีทีเดียวนะคะ ซึ่งมันเป็น alpha lipoic acid ตัวนี้จะเสริมประสิทธิภาพของ CoQ10 ได้มากกว่าผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาดด้วยนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น ตัวนี้นะคะ เรียกว่าไบโอเมก้านะคะไบโอเมก้าคืออะไรคือน้ำมันปลาบริสุทธิ์โอเมก้า3นะคะที่มี EPA และ DHA นะคะ ที่สูงกว่าท้องตลาดนะคะ แล้วก็ช่วยลดไขมันเลว LDL นะคะไตรกลีเซอไรด์แล้วก็ลดการอักเสบของเซลล์ทุกระบบเลยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของบำรุงสมองระบบประสาทนะคะความจำดี ดูแลการไหลเวียนของเลือดนะคะแล้วก็กลิ่นหอมทานง่ายนะคะเพราะว่าเราผสมเปลือกผิวส้มนะคะตัวนี้ โอเค ตัวต่อไปคือ แมกนีแคลดีนะคะคือตัวนี้ แมกนีแคลดีเนี่ยนะคะจะเป็น แคลเซียมแมกนีเซียมนะคะแล้วก็วิตามินดีคุณภาพสูง ที่ช่วยลดเรื่องของการปวดข้อกล้ามเนื้อนะคะช่วยลดการปวดประจำเดือนแล้วก็ไมเกรนนะคะแล้วก็ เรื่องของการทำงานของระบบกล้ามเนื้อระบบประสาทนะคะช่วยเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะบรรเทานะคะแล้วก็ช่วยให้การนอนหลับเนี่ยง่ายขึ้นนะคะ ตัวต่อไปเป็นโปกูคามูลตัวนี้เลยนะคะ โปกูคามูลเนี่ยมันจะช่วยเขาจะช่วยในเรื่องของ เป็นสารสกัดจากเห็ดหอมและเห็ดหลินจือยีสต์แล้วก็เบต้ากลูแคนและซิงค์นะคะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันนะคะเรื่องของภูมิต้านทานนะคะแล้วในยุคของโควิดนะคะตัวนี้ก็จะช่วยให้เราแบบ หลุดพ้น ป้องกันได้นะคะแล้วก็ช่วยประสิทธิเพราะว่าอะไรเพราะว่าช่วยเสริมประสิทธิภาพการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะคะแล้วก็ต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยให้อายุยืนยาวนะคะอันนี้เป็นศาสตร์ของจีนนะคะซึ่งยูซาน่าทุ่มงบโฆษณาก็เรียกว่าไม่ใช่งบโฆษณาเป็นงบ การวิจัยนะคะถึง300ล้านเหรียญเลยนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นโปรไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกเนี่ย จะเป็น จุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพนะคะบรรจุเป็นซองแบบนี้นะคะจุลินทรีย์ที่ดีต่อสุขภาพ 12,000 ล้านตัวนะคะช่วยส่งเสริมระบบการย่อยอาหารแล้วก็ช่วยให้ลดการท้องอืดท้องเสียท้องผูกอะไรพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะแล้วลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งลำไส้ด้วยแล้วก็ช่วยลดกลิ่นตัวกลิ่นปากแล้วก็อาการตกขาวนะคะจากทิปเนี่ยอายุเยอะแล้วนะคะก็ทานเข้าไปก็จะ ช่วยได้เยอะจริงๆนะคะ แล้วตัวต่อไปคือ VX นะคะ VX คือลูทีนและซิงค์นะคะตัวนี้จะเป็นเรื่องของ การบำรุงสายตานะคะ ซึ่งแล้วก็การมองเห็นหมายถึงว่าจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในดวงตาของเราป้องกันวุ้นในตาเสื่อมนะคะแล้วก็ป้องกันพวกจอประสาทตาแบบแสงสีน้ำเงินจากมือถือจากคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของบำรุงเส้นผมให้โด่งดำด้วยนะคะหรือว่าจะช่วยเรื่องของความนิ่มของเส้นผมนะคะ ตัวต่อไปจะเป็นพวก เวย์โปรตีนแล้วก็ milk whey protein แล้วก็ My Smart Shake พวกนั้นนะคะแล้วก็มีไฟเบอร์นะคะอย่างไฟเบอร์เนี่ยไฟเบอร์ G เนี่ยนะคะไฟเบอร์ G นี่จะช่วยในเรื่องมันจะมีไซเลียมแล้วก็อินูลินนะคะตัวนี้จะเป็น ไฟเบอร์คุณภาพสูงนะคะช่วยในลดเรื่องของการดูดซึมไขมันน้ำตาลนะคะลดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะคะ ดัชนีน้ำตาลต่ำนะคะลดความอยากอาหารแล้วก็ขนมหวานแล้วก็ช่วย ในเรื่องของการขับถ่ายนะคะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษออกจากลำไส้นะคะแล้วก็มีพรีไบโอติกด้วยนะคะ สำหรับ ตัวต่อไปจะเป็นโปรตีนนะคะโปรตีนเป็นเวย์โปรตีนกับ soy protein นะคะซึ่งก็จะมีคาร์โบไฮเดรตและไขมันคุณภาพสูงนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการ ให้มีรูปร่างที่กระชับได้สัดส่วนนะคะ แต่ก็ยังคงสุขภาพดีนะคะ หรือว่า จะเป็นการทานแทนมื้ออาหารก็ได้สารอาหารที่คุณภาพสูง แต่ให้ความสะดวกและก็ปลอดภัยด้วยนะคะสำหรับรสชาติก็อร่อยทานง่ายนะคะ แล้วขับถ่ายได้คล่องนะคะ ส่วนท่านที่จะใช้เป็น เรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ ก็สามารถ ปรับสัดส่วนนะคะ แล้วก็ ร่วมกับการทานอาหารร่วมกับการออกกำลังกายก็ได้ผลดีนะคะ โอเคสำหรับการเริ่มต้นธุรกิจยูซาน่านะคะ ก็จะเป็น3 section นะคะ คืออันแรกก็คือเรื่องของการสมัครเป็นผู้บริโภคนะคะ ซึ่งสมัครตรงนี้ก็ฟรีนะคะ ส่วนอันที่ 2 คือการเปิดศูนย์ธุรกิจ 1 ศูนย์ธุรกิจนะคะ ตัวนี้จะมีค่าสมัคร 900 บาท แล้วก็ซื้อสินค้า 200 ครบ 200 SV นะคะ ส่วนอีก section หนึ่งก็คือเรื่องของการเปิด 3 ศูนย์ธุรกิจนะคะ ค่าสมัคร 900 บาทนะคะ ซื้อสินค้า 400 SV นะคะสำหรับรายได้ของยูซาน่านะคะ ก็ 10 กับ 30 ต่างกันยังไงตรงที่ 1 ศูนย์ธุรกิจนะคะ คุณมีโอกาสรับรายได้ถึงแสนถึง 200,000 บาทต่อเดือนนะคะ ส่วน 3 ศูนย์ธุรกิจ คุณมีโอกาสรับรายได้ถึง 500,000 ถึง 800,000 บาทต่อเดือนนะคะ รายได้ 6 ช่องทางของยูซาน่าซึ่ง ได้รับง่ายๆเลยนะคะ คือช่องทางแรกนะคะ คือ รายได้จากการขายปลีกนะคะ ช่องทางที่ 2 20% balance หรือประมาณ 33,000 บาทต่อสัปดาห์นะคะ ส่วนที่ 3 คือหุ้น 3%จากยอดขายทั่วโลก ตอนนี้เราขายที่ 24 ประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ 4 Matching Bonus 15% ตลอดชีพ 5 รางวัลทริปท่องเที่ยวต่างๆนะคะ และ 6 โบนัสผู้นำ 1% นะคะ จากยอดขายทั่วโลก แล้ว 7 นะคะ ก็จะมีรายได้จาก CeraVe นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มของสกินแคร์ค่ะ โอเค สำหรับรางวัลยืนยันนะคะ คุณภาพอันดับหนึ่งของยูซาน่านะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ได้รับการการันตีจาก Comparative Guide นะคะ เรียกว่า Nutrition Supplement ถ้าใครจะทานอาหารเสริมนะคะ ต้องดูจากศึกษาจากคู่มือเล่มนี้กันเลยนะคะ ด้วยมาตรฐาน 16 ข้อนะคะ ในการให้คะแนนจากผลิตภัณฑ์ 1,600 ยี่ห้อทั่วโลกนะคะ ในทวีปของอเมริกานะคะ แคนาดา เม็กซิโก แล้วก็โคลัมเบียนะคะ โดยที่ข้อ 1 เลยนะคะ มีความสมบูรณ์นะคะ ด้วยคุณสมบัติต่อไปนี้นะคะ 1. มีความสมบูรณ์ของสารอาหารที่ครบถ้วน 2. กินแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะ 3. มีวิตามินอ e จากธรรมชาตินะคะ 4. ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันนะคะ 5. เสริมสุขภาพกระดูกให้ดีขึ้น 6. ส่งเสริมสุขภาพหัวใจนะคะให้ดีขึ้น 7. ช่วยเรื่องของตับขจัดสารพิษได้นะคะ 8. ให้ผลดีต่อการเผาผลาญต่อระบบเผาผลาญเลยนะคะ 9 ต่อต้านความชรานะคะ สุขภาพดีอย่างยืนยาว 10 ระบบหัวใจนะคะ และหลอดเลือดดีขึ้นนะคะ 11 นะคะกำจัดไขมันที่เป็นพิษออกจากตับและสมอง 12 ควบคุมการอักเสบเรื้อรังของเซลล์ และ 13 ควบคุมระบบไกลเคชัน ป้องกันมะเร็งเบาหวานและโรคอ้วนนะคะ 14 มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการมีอายุยืน 15 มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น วิตามิน A E C ที่เหมาะสม 16 ไม่มีพิษและไม่มีสารตกค้างนะคะ ข้อเปรียบเทียบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกว่า 1,600 แบรนด์นะคะ Usana สามารถผ่านเกณฑ์นะคะ เป็น Platinum Plus นะคะ 5 ดาวจาก NutriCert เป็นข้อพิสูจน์ความยอดเยี่ยมของผลิตภัณฑ์ Usana ได้เป็นอย่างดีนะคะ และการันตีอีก 850 รางวัลนะคะ จากทั่วโลกนะคะ ในแต่ละประเทศที่เข้าไปจำหน่ายนะคะ ก็จะมีเรื่องของ Best of State นะคะ เป็นโรงงานผลิตอันดับหนึ่งของรัฐยูทาห์นะคะ แล้วก็มี Potency Guarantee นะคะ อย่างข้างกล่องของเรานะคะ จะมีตัวนี้นะคะที่เป็น Potency Guarantee หมายความว่า ผลิตภัณฑ์ที่ ข้างกล่องข้างกระปุกตรงนี้นะคะ ถ้ามีแคลเซียมอะไรอย่างเงี้ย ปริมาณที่มันเขียนไว้ข้างกระปุกนะคะ ก็จะตรงกันนะคะ โอเค แล้วก็มี NSF นะคะ รางวัลการันตีแล้ว และมีจากCL นะคะ CL ก็คือ Consumer Lab นะคะ FDA นะคะ สถาบันของอาหารนะคะ ได้รับการแบบยอมรับจากทั่วโลกเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจในการร่วมธุรกิจกับเราก็ ติดต่อคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้นะคะ หรือจะติดต่อทิปได้ที่ 0817264238 ค่ะ ไว้พบกันนะคะ